เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ZNEB ที วี นะครับผมวันนี้นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ ผมนะครับ คนแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้ ชุด Twitch นะครับ ล้อเล่นนะไม่รู้คนแรกหรือเปล่านะครับแต่น่าจะเป็นคนแรกๆนะคือผมอ่าที่มันมีจากที่มันมีกิจกรรมอ่าไม่ใช่เออมันเป็นกิจกรรมนะที่เขาแจกชุด Twitch นะครับให้ survivor ทุกตัวนะครับที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะจะสามารถมีชุด Twitch ได้นะครับผมนะ เออ คือเงื่อนไขของมันจะมีประมาณว่าเออ เงื่อนไขของมันจะมีประมาณว่าเราจะต้องเป็น stream ใน Twitch แล้วก็เป็น partner หรือ rookie แล้วก็ stream Dead by เป็นเวลาเดือนละประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องขึ้นแฮชแท็ก Church My Survivor อะไรสักอย่างหนึ่ง something นะครับแต่ผมเป็นเนี่ยคือผมเป็น partner กับ Twitch อยู่แล้วแล้วผมก็ถ้าเกิดใครที่มีใครที่มีชุดดาวายอยู่แล้วแล้วก็ stream เป็นประจำเป็น content creator อะไรพวกนี้ก็จะได้ชุดนี้มานะครับผมส่งเมลไปขอมันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ แรกๆเลยที่มันอัปเดต patch ใหม่ตัวใหม่เข้ามานะครับตอนนี้ก็ผมก็ได้มาทุกตัวเลยนะครับยกเว้นตัวที่เป็นลิขสิทธิ์แล้วก็ได้ซ้ำมาด้วยไม่รู้อะไรของแม่งนี่ดูครับชุดดาวายผมมีมีสองชุด <laughs> แม่งให้มาสองอันเลยแต่ได้มีอยู่แล้วอันหนึ่งคือโค้ดเนี่ยโค้ดที่มันให้มาเนี่ยจะมีชุดของดาวายชุดของเม็กคอเดตเจคทุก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 ตัวเลยแล้วก็จะมีในโค้ดก็จะมีนี่ด้วยครับนี่เป็นจี้ จี้ Twitch นะครับเป็นเครื่องราง นะครับผมจะมีทุกตัวเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละตัวเลยนะครับอันนี้เม็กดาวายกับเม็กอันนี้มีอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นคอเดต นะอืมไง อย่างคูลแล้วก็มีเจคนะครับนี่ มีเนีย อ่าไงผมชอบเนียมากนะ มีผมชอบเนียกับซารีน่ามามีเนียแล้วก็มีเดวิดครับ นะ โอ้เดวิดเป็นเสื้อกล้ามด้วยอย่างเฟี้ยวอ่ะดูดิเท่อะทุกคน นะครับแล้วก็มี เอสนะครับเอสนี่เป็นเสื้อสเวตเตอร์เลยเป็นไงเสื้อกันหนาวแบบรอเท่ นะครับผมเปิงหมิน นะครับ เอ่อเควนตินกับนักสืบแถบนี้ไม่มีนะเพราะว่าเป็นตัวลิขสิทธิ์นะครับ เคส นะนี่ประมาณนี้เลยสายเดียวไป ก็ไม่เชิงสายเดียวหรอกอดัม เจฟนะครับ เจโอ้โหเจฟแม่งโซรอยสักด้วยว่ะโคตรเฟี้ยวเสื้อแขนกุดเสื้อแขนกุดเจโรเมโลนะครับผมแล้วก็เอ่อนี่ตัวสามนี้ลิขสิทธิ์นะครับ ยู อี นะโหยูอีนี่แบบว่ามาแบบขาดขาดเปลือยๆเลยนะแบบเซอร์เซอร์หน่อยนิดนึงโห แล้วก็เป็นซารีน่าครับซารีน่านี่ผมชอบมากแบบโหเสื้อมันแบบแบบเหมือนเสื้อกันหนาวอ่ะเหมือนสเวตเตอร์เหมือนของไอเอสเลยแต่นี่แบบมันมันเป็นเสื้อแบบ เสื้อไปปิดคอกลมอ่ะเออแบบเท่อะ เอออันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็เฟลิกนะครับ อืมแล้วก็เอโรดี้เรโอดี้ลาโคโต้นะครับผมนะเอโรดี้แล้วก็อียุนจินนะครับ ไงได้ทุกตัวเลยนะครับเขาให้มาทุกตัวเลยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะแล้วก็จะเป็นตัวใหม่นะครับสติสามเรียบร้อยแล้วมิอะไรนะมิเครา ตีดนะครับผมแหม ไงไม่ต้องอิจฉากันนะครับน้องๆหนูๆนะอืม นะก็ ก็ได้ชุดอะครับผมน้องๆอืมได้คนแรกๆเลยนะเนี่ยแม่งจะโม้โธ่ นะครับก็เดี๋ยว เราจะตัดไปตอนที่ผมใส่โค้ดนะครับอันนั้นผมใส่โค้ดตอน stream อยู่เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ใส่โค้ด ใน stream นะ นะครับแล้วก็ไปดูสักเกมแล้วกันนะไฮไลท์โอ้โหผมจุกยับเลยแบบสี่ห้าเครื่องอ่ะพลังของชุด twitch อ่ะรู้สึกว่าจะเล่นเนียนะถ้าจำไม่ผิดนะครับโอ้ เท่จริงๆครับนะใครที่อยากได้ก็มา stream ใน Twitch ได้นะครับ stream จนได้ rookie นะครับขึ้น แฮชแท็ก Church My Survivor นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลง description เป็นข้อมูลด้านล่างมาให้แต่เป็นจะเป็นของเว็บเอ่อเว็บของ Dead by นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตั้งใจ stream บ่อยๆนะครับก็จะมีโอกาสได้ชุด twitch ไม่ใช่ได้แค่ชุดพวกนี้นะชุดเอ่อชุดพวกนี้มันจะเป็นผมจะให้ผมให้ดูก่อนชุดพวกนี้มันจะเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่สีมันไม่ใช่สีแดงมันมันไม่ใช่แบบความแรงมันไม่ได้ระดับระดับแดงเหมือนของดาไวกับของเมกนะมันจะเป็นระดับแค่ เอ่อระดับเนี่ยสีเหลืองอ่ะเออสีเหลืองอ่ะมันไม่ได้หายากมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็คือก็หายากแหละเออเขาจะเขาจะสุ่มมั้งถ้าเกิดแบบเราไม่ได้แบบเป็นคนที่รู้จักเขาก็จะสุ่มให้ แบบกว่าจะได้มาก็ต้องสุ่มอะไรเงี้ยเขาจะให้แบบเออคนนี้ stream บ่อยไหมคนนี้อะไรนู่นนั่นนี่บ่อยไหมอะไรเงี้ยเขาจะให้มาให้ก็คือจะมีชุดกับดาไว้กับเม็กมาด้วยที่เป็นสีแดงนะครับเนี่ย เนี่ยลำตัวหายากอย่างยิ่ง นะครับผมนะมีสองอันเลยไม่รู้มีไหมสองอันดูแต่ไปชิงโชคได้ตอน เกมจะปิดนะครับผมไป เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าแล้วก็ดูตอนที่ผม อัพโค้ดนะมันแบบมันเด้งปึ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 ้งเจอกัน โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ อืม นะ เอ็นนะ มาเอาให้ดาวไว้กูซ้ำทำไมเนี่ยกูมีดาวไว้แล้ววะโหล กูเอาไอสัตว์ซ้ำปะเนี่ย ไง ไง ยังไง ยังไม่จบยังมีอีกยังมาต่อเรื่อยๆอืมยังมาต่อเรื่อยๆหมดหรือยังโอ้โหเฮีย ยังไงทุกคนของจริงอะ ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะครับผมก็ใส่โชว์ทุกตัวครับ อืม เย็ดแค่เชื่อสุดอย่างเฟี้ยวเลยว่ะโอ้โห
ระยะปิงเท่าไหร่อ่ะ ช่วงนี้มันเน่าๆอยู่อ่ะ
สามร้อย
กระต่าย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 
สาม
กระต่ายเจอผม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 
เยอะกว่าปกติอ่ะ โอเคปันนี่เลย อยู่บ้านใหญ่ มาเหรอ
เจอผมเจอผมเจอผม อุ้ยเฮียยังปิงเลย What the fuck
บ้านอยู่กับเพื่อนบ้านใหญ่
จุกอยู่
ปั่นอยู่ เพิ่งจะห้าสิบเปอร์
เฮ้ย ตายยากไปก่อนนะน้อง
เฮ้ยเจอเจอโทเทมไฟ รูนไหมพี่ต้น
ไม่ได้ปล่อยเลยที่ปั่นอยู่
จุกอยู่นะขวาล่าง
โอเค
เดี๋ยวมาปั่นกลาง
เฮ้ยมันไม่ใช่ safe zone นี่หว่าเฮีย
ผมไอ้นี่โทเทมอยู่บ้านใหญ่
safe เลยครับมันไม่ใช่ safe zone
อ่ะ บูนโทเทมแล้วบ้านใหญ่อะ
โอเคอะ รูนฮิวป่ะเสีย
ว่าไงนะ
มันคือรูนอะไรรูนไม่เห็นรอยเท้าเหรอ
อ่ามีอันมีแค่อันนั้นอะตอนเนี้ย ไอฮิลมัน
ปั่นสามนี่ไหล ลั่นฟ้า
เอส เคเอาว่ะ
ฟ้ามี
สบายเลยเจอเป็นคนแรกให้เบนเล่น ปั่นชิวจัด
ปันอยู่บ้านเล็กอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยปั่น
บ้านใหญ่ไม่เห็นรอยเท้าพี่เบน
ไม่ได้ไปไม่ได้ ไปเครื่องแล้วมั้ง
พี่เห็นพี่เห็นหลอดมันเหมือนจะขึ้นเยอะแล้วมันหดกลับมา
ไปเครื่องแล้วไปเครื่องแล้ว
เวลาพี่เช็ค
มาเล็กเสร็จแล้ว
น่าจะไปเครื่องนู้นก่อนอะ
อยู่เครื่องล่างอ่ะเจอเพื่อนนะ
ปั่นเพื่อนฝืนปั่น
นี่คือพลังของชุดทวีดาบทุกคนใส่แล้วจะเล่นเก่งนะ
ได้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  เพื่อนไม่ลากออก น่าจะยาก
<laughs>
มัน อย่าเสียเรา
ใส่แล้ว ใส่แล้วจะเล่นเก่งนะครับทุกคนดูดูเอาไว้นะใส่แล้วจะเล่นเก่งนะ
เสียเราช่วยกัน
อุ้ย
safe zone
เดี๋ยวนี้ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรครับน้องข้าว
กระทืบแรง
กลับมาหากลับมาหาผม
อ่ะโอเค
ลุกอยู่ โอ้ shit fuck
เล่นแล้วมันหน่วงๆนิดๆเลยรู้สึกว่ามันแบบ นิดนึง
ปง
วันนี้เยอะกว่าปกติอะเซิร์ฟอะ
ปั่นปั่นกันไว้จัด
เดี๋ยวเปิดประตู ขวาบน
ได้ได้ เล่นเล่นตรงไหนอะ
บ้านใหญ่ครับ โอ้ยมึงจะหลอกอะไรขนาดนั้นนะ
อ๋อผมเจอละ
ขวาบนห้าสิบแล้ว มาได้
อะไร อะไรน้อง
จะตีผมจะตีผม
เติมขวาขวานหมด
มาเก้าเก้าแล้วขวาบน
วนลมวนลม
แป๊บนึงฮิวตัวเองก่อนไอ้เหี้ยฮิวไม่ได้นี่หว่าเปิ๊บมันโดนแบนอยู่ ไปไม่ได้เนี่ยอีกประตูอยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเค
เนี่ยประตูอยู่ตรงโทเทมเนี่ย ไม่มาเดี๋ยว
มามาอีกประตูอยู่อะ
โอเคอยู่กับเพื่อน
ยื้อไว้ก่อน
ไม่เอาไม่ไล่แล้วแค่ฮิวตัวเองได้ มันมีบอลโล่ไหม
ไม่มีไม่มีพี่ไม่ได้มีพี่ใส่ปั่นปั่น
เตก็ไม่มี
ไม่ได้
เพื่อนน่าจะน่าจะต้องมีแทงหลัง
มาดิ
เนี่ยละ
เอา
ไอ้ย่ามาเร็ว
อ่ะ
อ้อมไปฝั่งเออ สวย
ไปไปไป
ไป สวย เฮ้ย
มันแม่นมันแม่น
โอ้ย เป็นไงทุกคนพลังแห่งชุดทวิต คนแรกของประเทศไทย ทุกคนเห็นหรือยังครับ
อุ้ยเสียแต้มเยอะจังอ่ะ
ชุดทวิตคนแรกของประเทศไทยเห็นหรือยังเป็นยังไง
เท่าไหร่อะไม่ได้ดู
มันถึงกับต้องใส่โมลีแดงมาฆ่าเลยนะ อืม
อ๋อใส่นี่มาใช่ปะ เดี๋ยวปะ
มัน
บวกหลัง
นี่ดู quest ทำ
ไม่เกี่ยวบวกหลัง
quest รอบเดียวผ่านครับถูกฆาตกรไล่ล่า
ไม่รู้อ่ะ
รวมเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีเท่าไหร่สามนาทีโอ้ไม่กี่ได้สามนาทีโอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ